สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับพวกเรา Tree Triple M นะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาไปรับประทานไอศครีมแบบรสแปลกๆกันนิดนึงนะครับ ร้านนี้นะครับอยู่ที่ Imperial World สำโรงนะครับก็เป็นจัดบูธอยู่ที่ลานอเนกประสงค์ตรงลิฟต์แก้วด้านหน้านะครับที่ชั้นหนึ่งนะครับก็เข้าไปพูดคุยกับน้องนะครับพอเจอปุ๊บเนี่ยแปลกๆเลยก็เข้าไปถาม ต้องบอกก่อนนะครับ จริงๆอยากจะเอาบรรยากาศแล้วก็เสียงของน้องๆเนี่ย น้องคนขายเนี่ยเอามาให้รับฟังกันเต็มๆแต่ โอ้โห เพลงที่ทำให้เราจะต้องติดเหลืองกันใน YouTube เนี่ยเปิดกันดังสนั่นเลยนะครับเลยต้อง ปิดเสียงทั้งหมดแล้วก็มาพากย์เอาอย่างนี้ครับ สำหรับไอศครีมที่เราพามารับประทานเนี่ยนะครับบังเอิญไปเจอเนี่ยเป็นไอศครีมเขาเรียกอะไรล่ะ ไอศครีมที่ใส่ผักชีด้วยแล้วก็ใส่ถั่วตัดนะครับใช้แป้งเป็นแป้งโรตีนะครับห่อเข้าไป นะครับมีโรยผักชีโรยถั่วตัดนะครับ สามลูกนะครับแล้วก็ในหนึ่งห่อนะครับเสร็จแล้วก็ตัดแบ่งออกเป็นสองอันนะครับตามภาพที่เห็นนะครับเราก็เลือกรสไอศครีมมันอยู่นานพอสมควรนะครับก็ได้รสชาเขียวนะครับน้องเขาอุตส่าห์มาให้ชิมว่าชาเขียวที่นี่อร่อยนะ ไอเราก็กลัวจะขมเกินไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ม้วนนะครับ ก็นี่ชิมไอศครีมซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะม้วนนะครับ ยังไม่มั่นใจจะซื้อไอศครีมชาเขียวนะครับแต่ผมว่ามันดูแล้วมันน่าจะ match ไง ผมเลยเลือกที่จะเป็นชาเขียวแล้วก็ชิมก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่า เอาถั่วตัดนะครับถั่วตัดของเขานี่ทันสมัยมากนะครับเครื่องที่เอาถั่วตัดออกมาเนี่ย ใช้กบใส่ไม้นะครับ อ่ากบผิวนะครับกบผิวผิวเอาถั่วตัดออกมาปุ๊บปูด้วยถั่วตัดบนแป้งโรตีนะครับแล้วก็ไอศครีมสามสกู๊ปนะครับที่เราชิมและเราเลือกแล้วนะครับว่าจะเป็น ไอศครีมชาเขียวนะครับ นอกเหนือจากถั่วตัดกับไอศครีมแล้วเนี่ยส่วนประกอบสำคัญนะครับลืมไม่ได้เลย ซึ่งตอนรับประทานเข้าไปเนี่ยมันเข้ากันมากเลยนะไม่รู้มันเข้ากันได้ยังไงนะฮะ แต่ว่ามันก็เข้ากันแหละนะครับก็คือผักชีนะครับผักชี จะใส่ผักชีด้วยเห็นไหมอืม นะครับ ก็ถือว่าเป็นรสชาติแปลกใหม่นะครับสำหรับผมนะหลายๆคนอาจจะเคยรับประทานกันแล้วนะครับ นี่ครับผักชีโรยหน้านะครับแล้วก็โรยหน้าเข้าไปอีกทีนึงด้วยเศษ ถั่วที่ยังเหลืออยู่ในกบใส่ไม้อันนี้นะครับไม่ใช่กบใส่ไม้สิกบใส่ถั่วตัดนะครับแล้วก็ห่อมันลักษณะนี้นะครับ นี่ ห่อห่อห่อม้วนๆเข้าไปอย่างนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสนนราคานะครับอันนี้ที่เรามองเห็นอยู่นะครับหกสิบบาทนะครับผมว่าก็ไม่แพงนะครับลองคิดดูว่าเวลาคุณไปกินไอศครีมเนี่ย ในร้านแพงๆเนี่ยสกู๊ปหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ครับแต่เนี่ยสามสกู๊ปนะครับมีเครื่องปรุงมีถั่วตัดมีผักชีด้วยเนี่ย มันก็โอเคอยู่นะครับ ในราคาที่รับประทานได้นะครับ นี่ก็เป็น สอง อันนะครับ แบ่งกันอย่างนี้ หน้าตานะครับ บอกมาก็ตัดเป็นหน้าตา แต่นี้แล้วก็ประดับด้วยผักชีนะครับ หอมหอมหอมม้วนๆอย่างนี้นะครับ ถือง่ายๆนะครับ ปั๊บนะครับ แล้วก็เอาไปรับประทานซะ น้องบอก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นะครับ ก็ได้ลองรับประทานกันนะครับสำหรับไอศกรีมถั่วตัดนะครับ ผักชีอันนี้นะครับ ถ้าใครอยากไปลองรับประทานกันอย่าลืมนะครับ Imperial World สำโรงถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ ที่ลานอเนกประสงค์นะครับ บริเวณหน้าลิฟต์แก้ว Imperial World สำโรงนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Tree MMM ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมพวกเรากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ